มองในมุมของเด็กแล้วจะสำเร็จเพราะว่าความแตกต่างโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์ถ้าเกิดวันนี้คุณจะต้องการทำอะไรบางอย่างลงไป ขอให้คุณมองและทำมันอย่างแบบเด็กๆ และลงมือทำแบบวัยรุ่น แล้วใช้ความคิดวิเคราะห์พิจารณาแบบผู้ใหญ่ ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเด็กครับ ไม่มีความกลัว ไม่มีความเหนื่อยล้า และไม่มีเรื่องราวอะไรต่างๆ ที่จะมาขวางทางให้เขาเองเนี่ยไม่ลงมือกระทำกับเรื่องราวดังนั้น เขามีแต่ความสนุกสนาน มีจินตนาการ มีความร่าเริง และมีพลังมหัศจรรย์ที่จะทำในสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในกรอบหรืออยู่ในกฎเกณฑ์ต่างๆ และลงมือทำอย่างวัยรุ่น เพื่อที่จะเติมพลังเติมความฝันให้บรรลุเป้าหมาย ด้วยพลังงานที่ยอดเยี่ยมของวัยรุ่นหนุ่มสาว แล้วคิดวิเคราะห์เพื่อพัฒนาต่อยอดแบบผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ ที่ผ่านเรื่องราวอะไรมามากมาย ที่มันทำให้ตัวเราเองเนี่ยไม่ลงไปสู่สิ่งที่ไปไม่ถึงดวงดาวที่เราตั้งไว้ นี่แหละครับ ทำไมจึงต้องเป็นเช่นนี้ เพราะว่าเด็กนะครับ เขาจะมีชีวิตจิตใจที่ใสซื่อและบริสุทธิ์ เขาเคยผ่านความล้มเหลวเคยหกล้มมาแล้ว นับครั้งต่อครั้งไม่ถ้วน จนกระทั่งเขาได้เดินและวิ่งอยู่ในปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าเราลงมือทำแล้วเราคิดแบบวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ สิ่งต่างๆที่มันล้มเหลวครับ มันจะเป็นกำแพงขวางกั้นเราทำให้เราเองเนี่ยไม่กล้าไปต่อเหนือจินตนาการที่เราได้ตั้งเอาไว้ วันนี้ความคิดแบบเด็กมันสามารถที่จะก้าวข้ามกำแพง และไปสู่จินตนาการใหม่ได้ตลอดเวลา และความสำเร็จนั้นนะครับ เป็นความสำเร็จเหนือความคาดหมายหลายๆอย่างที่ปรากฏมาแล้ว คุณลองดูนะครับว่าวันนี้คุณจะพัฒนาความรู้ศักยภาพมุมมองทัศนคติ ที่ไปเหนือกว่าเส้นที่เขาขีดและกำหนดมาให้อย่างไร จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ